ผู้ถือป้าย บ้านหนองหลักหมู่เก้านะครับส่วน ทางด้านซ้ายมือนะครับถือพระบรมราชินีนาถได้แก่เด็กหญิงธนพรสัทธาพันธ์ ลูกคุณครูทั้งศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดหนองหลักนะครับลูกคุณครูเพื่อน ลูกคุณบอยนะครับทางอบตระบก ลากา คนถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์อีกคนหนึ่งนะครับเด็กชายกิติพงษ์แสนเกษมนะครับ แสนเกษมหรือแสนหน่อยเนาะ แสงเหรอเออยี่นี่มันเขียนแสนให้เจ้าเด้อเด้อ แสนเกษม นะ แสนอยู่วะ เอาคือเป็นเป็นแสนกันเนาะ แสนเกษมเนาะว่าต้องแก้แต่ถึงแล้ว อ่า ส่วนผู้ถือป้ายนะครับ ผู้ถือป้าย ยุ่งไล่ เป็นการต่อต้านนะครับต่อต้านยุงไล่
ไม่ได้หัว
หยุดไข้เลือดออกสักวันนี้ว่าท่าน
อยู่บ้านเนี่ย
ชีวิตจะปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก คุณประจันโมหากำลังจับป้ายอยู่นี่ มีคุณหนุกรราศีนะครับจะเป็นผู้ใดเด้อหนุกรราศี มีสวตมิตรนะครับสวตมิตรอนุมาตเป็น เป็นสวตของหมู่เก้าน้องรักนะครับ เออแล้วก็อีกผู้หนึ่งนะครับอบตสุกาหวานใจนะครับสวตทั้ง หมู่เก้าน้องรักครับ พร้อมแล้วพี่น้องชม การแสดงของ หมู่เก้าน้องรักครับ เต้นซี่หอหาวเนี่ยท่านอบตมิตร เออหอดหมู่เก้าเรามาเต้นย่อๆมันเมื่อยเด้อเต้นซอยหลายหมู่หลายเนาะ เออ ถึงรับเชิญมาหลายหมู่นะครับ ท่านสอบตมิตร เริ่มแรกกับท่านบรรณไข่นะครับ ร่วมอนุรักษ์และก็สืบสาน ประเพณีบุญเดือนหกบุญบั้งไฟ ของอบตลบกนะครับขบวนที่กำลัง นำเสนอให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ เป็นคณะสุดท้ายนะครับหมู่เก้า หมู่เก้าวันน้องหลักนะครับ หมู่เก้าวันน้องหลัก
ครับสำหรับปีต่อไปนะครับจะ ปรับปรุงนะครับ เฮ็ดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเลาบกนะครับ สำหรับปีนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอด อลังการอีหลีนะครับ
คาดว่าพี่นาสิมีอยู่บ่
พี่นานะครับคาดว่าขันเป็นจังสี่นะครับมีนะครับมีครับมีมีนะครับ
มีคือเก่าเนาะ คิดว่าบ้านไหนบ้านนี่เป็นเจ้าภาพมีไว้ในในใจเราบ่
ครับ ก็คงจะประชุมสภานะครับ
อ๋อแต่แต่ยินนี่ยังไม่มีผู้ใดแจ้งมาเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าคันผู้ใดคิดว่า มีความสามารถละ หมู่บ้านไฟนี่ละหมู่บ้าน อ่าสิเป็นเจ้าภาพปีต่อไปกะแจ้งทางอบต
ครับผมครับ
ครับผม ถือว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลเลาะบกนะครับให้พี่น้องเฮาทั้งสิบสองหมู่บ้าน ได้มีโอกาสได้ร่วมสืบสานประเพณี บุญเดือนหกบุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมน้ำกันนะครับ เพราะว่าสิเป็นทั้งท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต นะครับและก็กลุ่มพลังชุมชนต่างๆที่อยู่ในตำบลเลาะบก ก็ถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมปีนี้บ้านโนนธาตุหมู่ห้านะครับ เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของสถานที่ ปีต่อไป ก็คาดว่าคือสิมีคือเก่านะครับถ้าเป็นเรื่องดีๆและมีโอกาสได้ ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับทุกคนได้มีส่วนร่วม ปีนี้บ่มีการแข่งขัน มีแต่มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมราคาเฮาสิมีทางองค์การบริหารส่วนตำบลเลาะบกเพิ่นมีโล่รางวัลนะครับเพื่อที่จะมอบให้ในพิธีปิดทุกหมู่บ้านได้รับโล่ทุกหมู่บ้านซ้ำกัน แล้วก็มีเงินสนับสนุนนะครับ เป็นเงินสนับสนุนเป็นเงินอุดหนุนเข้าไป ยังหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับได้ทราบว่าหมู่ละ หมู่ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับหมู่ละหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินอุดหนุนสำหรับกระบวนฟ้อนที่มีส่วนร่วม ในงานประเพณีบุญบั้งไฟขององค์การบริหารส่วนตำบลเลาะบก เมื่อเช้านี้ทั้งท่าน ประธานจัดงานได้แจ้งกับประธานในพิธีแล้วว่าได้จัดสรรงบประมาณประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ครับสำหรับปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับ แต่ละบ้านนะครับแต่ละหมู่จะนำบั้งไฟเข้ามารวม จุดนะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกนะครับ สำหรับบั้งไฟนะครับก็คงจะมีทุกหมู่บ้านนะครับสิบสองบั้ง ครับกับโปรดติดตามนะครับวันที่ยี่สิบหก
อีกมือนึงก็คือวันที่ยี่สิบหกที่ท่านสบตประเสริฐได้แจ้งไปนะครับเป็นมือจุดบั้งไฟ ส่วนมืออื่นสิเป็นมือฉลอง ครับปีนี้ถ้าถ้าสมมติว่ามีการแข่งขันนะครับ ทางคณะกรรมการก็สิหนักใจพอสมควร เพราะว่าแต่ละหมู่บ้าน แต่ละขบวนนะครับที่นำมาเสนอ นำมาร่วม ในงานมือนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ มีความสามารถนะครับมีความพร้อมเพรียง มีความสมบูรณ์ ในขบวนพอสมควรนะครับถ้าหากว่าเป็นการแข่งขันกับผู้สินักใจกับทางทางคณะกรรมการ แต่ว่าปีนี้นะครับปีนี้บ่มีการแข่งขันมีแต่ให้พี่น้องเข้าได้มีส่วนร่วมในการ อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของชุมชน งานบุญเดือนหกงานบุญบั้งไฟ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเลาบกให้การสนับสนุน
ครับสำหรับมือนะครับก็เป็นงาน ฉลองนะครับพัดยศนะครับพระครู่ โสพลกิจวิวัฒน์นะครับ ชั้นโทนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับมาร่วมงาน เครื่องมือนะครับ เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ สำหรับเกจิอาจารย์ก็ตามไป หลวงปู่สวงกมานะครับ รองคณะภาค สิบ เจ้าคณะจังหวัดนะครับอุบลราชธานีนะครับกมานะครับ แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่นะครับ สำหรับ วัตถุมงคลนะครับ เพิ่นจะเอามาแจกในงานนะครับไผมารวม รับด้วยมือนะครับรับด้วย มือเพิ่นเองนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมืออื่นนะครับมืออื่น วันที่ยี่สิบห้านะครับคือกำหนดการ งานใหญ่นะครับฉลองพัดยศ ครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับโรงท่านต่างๆนะครับมืออื่นนะครับขอประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เช้าไปจนว่า ค่ำคุณเหรอครับ นี่เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายอีหลีบ่ครับ
อ่าเป็นกระบวนสุดท้ายนะครับเอามวนๆเลย
กระซ้ำขบวนที่หนึ่งแล้วเนาะ
อ่า หลังจากนี้ก็จะเป็นการ พิธีปิดนะครับ พิธีปิดแล้วก็มอบโล่รางวัล ซึ่งประธานในพิธีปิดก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลล้อบกนะครับนายกสมพงษ์วิชางาม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดเมื่อนี้นะครับ
เอาโยโย ปีนี้บ่แรงนะครับเพราะว่าบัตรนุ่นศาสตร์เอาบุญเดือนหก แล้วก็ปีต่อๆไปก็สิเอาคือเก่านะครับ อันตีอยู่ว่าล่ะ
เป็นวัดบ้านโนนธาตุ วัดบ้านโนนธาตุซึ่งมีงาน งานเมื่ออื่นจะเป็นงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโสพลกิจจาภิวัฒน์นะครับเจ้าวาดวัดบ้านโนนธาตุนะครับเมื่ออื่นกะกะเรียนเชิญญาติพี่น้องนะครับ ได้มาร่วมกันทองงานกันแล้วกันเนาะนะครับสายบุญ
ครับสำหรับจบขบวนนี้แล้วนะครับ สำหรับนางรำ ทุกหมู่ ทุกคณะนะครับ
ครับ
มาอยู่ท่านด้าน หน้าเวทีนะครับ
ก็คือกันกับพิธีเปิดนะครับขอความร่วมมือให้คณะคณะฟ้อนนะครับแต่ละคณะได้มาร่วมพิธีเปิดแบบเดียวกันกับมือเศร้านี่นะครับ เมื่อเมื่อเราบอก หน่อยขึ้นเมื่อไหวแท้ โหลดสิบเบิ่งอาส่วนส่วนให้นะครับส่วนส่วนให้เป็นกำลังใจสำหรับหมู่เก้าบ้านโนนหลักครับอ่าขอบคุณครับ
ครับขอเสียง
<laughs> อ่าอาเชิญครับ เชิญทุกผู้ครับ ได้ร่วมพิธีปิดนะครับพิธี